Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
อธิษฐานเลยค่ะ
เออโอเค
เอ๊ะ สุขสันต์วันเกิดนะนี้
ที่รับรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่สำคัญกลับไปเก็บต่างหาก
ที่สำคัญมีอะไรบ้างกูตอบก่อน
กางเกงใน สองตัวเลยสีแดงกับสีขาว
ตัวไหนสีแดงสีแดงสีแดงขาดใช่ปะ
เออ
นี่ไง
นี่ไง
มาเท
ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน้าหน้านี้หน้านี้
ใช่สีเฉยๆเดิม
ปัญญาอ่อนไปเดินก็ชนหนึ่งรอบ
เอาไป ไปไป
อ่ะ Happy birthday
คุยอะไรอะไรกัน
ที่สีแดง
ไหนดูดิดูดิอะไรดูดิคุยดูของขวัญดิ
ใครรักใครอ่ะ
เอาไป
เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
จริงๆซื้อมาสองกล่องนะกูอะ
เก็บไว้เอง
ไป
เก็บไว้ใช้เอง
เดี๋ยวกูหิวแล้ว
กินเค้กกิน
ไปกินเลย
เนทไปกินข้าว
เค้กน่ากินอ่ะ
อ้าว ขอบคุณก่อน คนเปิด
ร้อนนะร้อน
ไปกินข้าวนอกกันปะ
เหนื่อย เนาะเรื่อง
เค้กวันนี้อยากกินเค้ก
จะถือเค้กกินด้วย